สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเปียกปูนใบเตยกะทิสดทรงเครื่อง บอกเลยว่าสูตรนี้เนื้อเปียกปูนมีความเหนียวนุ่มละลายในปาก หอมใบเตยมากๆ ส่วนกะทิก็เค็มๆมันๆ ทานด้วยกันอร่อยลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำตัวเปียกปูนใบเตยกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำใบเตยเข้มข้นที่เราทำไว้ น้ำปูนใส สำหรับการทำน้ำปูนใสเนี่ย แม่ซีจะใช้ปูนกินหมาก หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่า หนึ่งลิตร คนผสมให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ จากนั้นเนี่ยปูนมันจะตกตะกอน เหลือแต่น้ำใสๆด้านบน เราก็จะช้อนด้านบนนี้ละค่ะมาใช้ น้ำมะพร้าวอ่อน น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น หัวกะทิ แล้วก็แป้ง แม่ซีจะใช้สามตัวเลยก็คือแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งเท้าค่ะ วิธีการทำเราก็เทแป้งทั้งสามชนิดลงไปในชามผสมก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว จากนั้นก็เติมหัวกะทิลงไปทั้งหมด แล้วก็นวดผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีเราก็ใส่ของเหลวที่เหลือทั้งหมดนะคะ สาเหตุที่ไม่ให้ใส่ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย เวลาของเหลวมันเยอะเกินไป มันจะผสมแป้งเข้ากันยาก แป้งมันจะเป็นเม็ดค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำปูนใส น้ำมะพร้าวอ่อน และน้ำใบเตยค่ะ ผสมให้เข้ากันดีนะคะ เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะยกลงไปกรองใส่กระทะที่ใช้กวนเปียกปูนกันเลยค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางแล้วก็ใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พายก็ได้ คอยกวนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมข้นขึ้น เวลากวนเนี่ยพยายามจุ่มลงไปให้ถึงก้นกระทะนะคะ ไม่งั้นแป้งที่อยู่ก้นกระทะมันจะไหม้ได้ค่ะ พอเรากวนมาได้สักพักใหญ่เห็นไหมคะ มันจะเห็นเป็นรอยตะกร้อค่ะ เวลาเรากวนแบบนี้ ความข้นประมาณนี้ ให้ปรับไฟลดลงเลยค่ะ จากไฟกลางเนี่ย ให้เหลือไฟกลางค่อนอ่อน แล้วก็กวนต่อไปจนกระทั่งเปียกปูนมีความเหนียวข้นขึ้นมากกว่านี้นะคะ โอเค ได้ที่แล้วค่ะ รวมเวลาที่แม่ซีใช้ในการกวนนะคะ สักประมาณ สามสิบ นาทีกว่าๆค่ะ ให้ดูนะลักษณะของเปียกปูนที่ได้ที่แล้วก็คือ จะมีความสุกใสสีเขียวสดขึ้น เห็นไหมคะ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นสีออกขุ่นๆนะ ตอนนี้มันจะใสเงางามแวววาวขึ้นค่ะ แล้วก็ความข้น ให้ได้ประมาณนี้ เพราะว่าเวลามันเย็นตัวลงอะค่ะ มันจะข้นเหนียวขึ้นอีกนะคะ ยกลงแล้วก็นำมาเทใส่ถุงบีบค่ะ ไม่ต้องใส่หัวบีบนะ ใส่ลงไปในแก้วทรงสูงจะได้ตักใส่ง่ายๆถ้วยที่ใช้ในวันนี้จะเป็นถ้วยพลาสติกขนาดสี่ออนซ์ หรือใครจะใช้ขนาดเล็กใหญ่กว่านี้ก็ได้ตามชอบ และที่สำคัญเลยเวลาบีบเปียกปูนเนี่ย เปียกปูนจะต้องร้อนหรืออุ่นเท่านั้นนะคะ ถ้ารอให้เย็นเนี่ยมันจะจับตัวเหนียวข้นจะทำให้บีบยากค่ะ แล้วก็แน่นอนร้อนนะคะ หาผ้ารองมือไว้ด้วยค่ะ บีบลงไปสักครึ่งถ้วย ประมาณนี้สูตรนี้แม่ซีทำได้ทั้งหมด สิบห้า ถ้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณที่บีบใส่ด้วยนะ ถ้าบีบใส่น้อยกว่านี้ก็จะได้จำนวนถ้วยมากกว่านี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำกะทิสำหรับราดหน้ากันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหัวกะทิ แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น แล้วก็สามตัวนี้จะเป็นของสำหรับตกแต่งหน้า ก็จะมีมะพร้าวอ่อนขูดเส้น ใช้มือแมวขูดเป็นแผ่นๆนะนะคะ งาขาวกับงาดำที่แม่ซีคั่วไว้เมื่อกี้ แล้วก็สุดท้ายแปะก๊วยต้มสุกค่ะ ตั้งหม้อแต่ยังไม่ต้องเปิดแก๊ส จากนั้นเททุกอย่างใส่ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้คือหัวกะทินะคะ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็เกลือป่น คนทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอแป้งละลายดีก็เปิดแก๊สได้เลย ช่วงแรกให้ใช้ไฟกลางก่อนนะคะ แล้วก็กวนตลอดเวลาจนกระทั่งกะทิมีความข้นขึ้นค่ะพอเริ่มเห็นไอความร้อนขึ้นมาแบบนี้ให้ลดไฟลงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน จากไฟกลางให้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนหรือว่าไฟอ่อนก็ได้ แล้วก็กวนต่อไปจนกว่าจะได้ที่นะคะ โอเค ได้ที่แล้ว เดี๋ยวแม่ซีให้ดูความข้นค่ะ ไม่ต้องข้นมากนะ เนี่ย ข้นนิดเดียวประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาเย็นตัวลงเนี่ย มันจะข้นขึ้นอีก ถ้าเกิดข้นเกินไปมันจะไม่อร่อยนะ ต้องเป็นครีมครีมนิดนึง โอเค ยกลงค่ะ ยกลงมาจากเตาแล้วอย่าเพิ่งรีบเทใส่ค่ะ ให้คนต่อไปนะคะ ให้กะทิมันอุ่นตัวลงนิดนึง เนี่ยพออุ่นลงเห็นไหมคะ ความข้นข้นกว่าเดิมเลยค่ะ เราก็ทำการตักใส่ได้เลย ประมาณนี้นะคะ ตกแต่งหน้าด้วยแปะก๊วยค่ะ สัก สามสี่ ลูกแล้วแต่เลยนะ ตามด้วยมะพร้าวอ่อน ชิ้นเดียวก็พอค่ะ มะพร้าวแพงเนาะ และสุดท้ายโรยงาดำงาขาวคั่ว น่าทานมาก เปียกปูนใบเตยทรงเครื่องของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใครทำขายก็ปิดฝาแบบนี้นะ เขาจะมีฝามาให้ด้วยค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ชิ้นนี้ละกันค่ะ ตักเลย อืม ดูค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อืม บอกเลยว่าสูตรนี้เนียนนุ่มละมุนลิ้นสุดๆค่ะ อร่อยมากๆ ตัวเนื้อเปียกปูนมีความเหนียวนุ่มหอมใบเตยสุดๆ แล้วก็กะทิเนี่ยเค็มๆมันๆ เวลาทานด้วยกันเนี่ยลงตัวมากนะคะ แล้วก็สูตรนี้ไม่หวานมาก ฉะนั้นใครไม่ชอบทานหวานๆน่าจะถูกใจค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ แม่ซีการันตีว่าสูตรนี้อร่อยจริงๆ สามารถทำขายได้แน่นอน และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ